สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ส้มพามาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะป่นปลาทูล่ะค่ะพี่น้อง กะสิมีพริก ขั่วเนาะค่ะพริกแดงขั่วพริกสดแดงเนาะค่ะแล้วก็มีหอมแดงขั่วกระเทียมเนาะค่ะ มีมะนาวค่ะพี่น้องมี ปลาทูค่ะ มาตำกันเลยค่ะ ตำพริกก่อนค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียม ค่ะใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ส้มเฮ็ดปลาทู4โตค่ะ ค่ะพี่น้องละเอียดประมาณนี้ส้มกะทิใส่ น้ำต้มสุกอะค่ะพี่น้อง น้ำต้มสุกลงไปจังหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเล็กหน่อยค่ะพี่น้อง ผงปรุงรส นิดหน่อยค่ะ บีบมะนาวเลยค่ะ บีบมะนาว ส้มเฮ็ดแบบ น้ำพริกปลาทูแห้งค่ะพี่น้อง โอเคส้มขออนุญาตชิมก่อนค่ะ พอดีเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเนื้อปลาทูมันก็มีรสชาติอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวส้มใส่ ต้นหอมผักชีค่ะ พอดีแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้ส้มพามากิน ป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าน้ำพริกปลาทูแบบแห้งค่ะพี่น้อง สูตรกับแบบที่ส้มพาเฮ็ดละเนาะค่ะพี่น้องกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง ผักเบิ่งคือหน่อยเด้อค่ะแต่ว่า มาแบบจัดเต็มเลยมีมะระขี้นกมีหน่อไม้ต้มมีรากชูมี คะน้าลวกค่ะพี่น้อง ผักสลัดมะเขือพวงมะเขือผักน้ำลวก มี นี่ค่ะดอกต้นหอม ตำลึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็มี ห่อหมก ปลาส้มมาแกล้มค่ะพี่น้องมีสองห่อแกะห่อหนึ่งก่อนสักเนาะค่ะ สิกินบ่เบิด มามาค่ะพี่น้อง ลงมือเลยค่ะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ เมนูนี้แมงวันก็สิอยากกวนจักหน่อยค่ะ หมักแปบ มะเขือพวง แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาส้มค่ะส้มเอาห่อใบตองแล้วก็ย่างไฟค่ะพี่น้อง แซ่บ หน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้ต้ม แต่ว่าเป็นแบบหน่อไม้สดนะคะบ่แม่นหน่อไม้ดอง ผักหนาม ข้าวเหนียวเหี่ยค่ะพี่น้อง ลมแห้งค่ะมื้อนี้ กับรากชูค่ะพี่น้อง รากหอมชู หอมเข้ากันค่ะ ส้มปลาค่ะ แบบสุกแล้วค่ะพี่น้อง ส้มเอาห่อใบตอง แล้วก็ย่างไฟ แซ่บ กำลังแปบนี่กรอบหวานค่ะ แปบสดค่ะพี่น้อง สลัดคอดค่ะ เมนูบ้านๆก็สิยาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องกินแซ่บ มะเขือพวงนี่ค่ะที่สมมัก แต่บางเทื่อ หาซื้อบ่มีเลยค่ะ